เราขาย ยี่สิบ บาทเนี่ยคือราคาช่วยเหลือผู้คนทั่วไป แล้วที่เนี่ยเพิ่มข้าวได้น้ำซุปฟรี ยี่สิบ บาทถือว่าเรา ช่วยๆกันไป รสชาติก็โอเค เพราะว่าแฟนเป็นคนใต้เขาจะทำอาหารรสเข้มข้นอยู่แล้วเขาบอกว่าอร่อยกินได้อร่อยด้วยเยอะด้วยถูกด้วยพี่อยากกินพี่เอาเลยพี่ไม่พอพี่ตักราดเองเลยก็ได้ จะเป็นเมนูหลักๆก็จะเป็นผัดเผ็ดปลาดุกกับแกงปลาดุกแล้วก็จะมีไก่กระเทียมไก่ผัดขิงเขียวหวานไก่ต้มมะระกับไข่พะโล้ สวัสดีครับผมพี่แจ็คครับเป็นเจ้าของร้านกะเพราข้าวบึ้มครับ คือตอนแรกอ่ะเราเปิดเป็นร้านอาหารตามสั่งชื่อร้านกะเพราข้าวบึ้มพอช่วงโควิดปุ๊บเราขายไม่ได้แล้วอย่างที่บอกไปแล้วเขาไม่ให้ตั้งโต๊ะเราก็ทำเป็นข้าวกล่องก่อนอย่างเงี้ยเสร็จปุ๊บลูกค้าก็เริ่มจะมาแบบกะเพราหมูกะเพราไก่มันเบื่อแล้วพี่ก็เริ่มเพิ่มไปทีละอย่างทีละอย่างอย่างเงี้ยเพิ่มไปเพิ่มมาไปเรื่อยๆมาจนเป็นข้าวแกงเลย ก็มาขายอาหารเพราะว่าคนมันลำบากมันเยอะอะพี่เราขายในราคาถูกๆอะราคาย่อมเยาคนได้กินทั่วๆกันขายยี่สิบบาทคนที่เขาใช้แรงงานคนที่รายได้น้อยคือง่ายๆอะยี่สิบบาทมันมันมันพอได้ประคองชีวิตไปได้อะนะได้อิ่มท้องไปแต่ละมื้อแต่ละมื้อเนี่ย ไม่ใช่ว่าไม่ลำบากนะลำบากมากๆแต่เราไม่คิดว่ามันลำบากเราก็พยายามทำให้มันเป็นเรื่องปกติแบบใช้ชีวิตให้ปกติทำให้ได้มากที่สุดถ้าเรากลัวความลำบากมันมันมันก็จะทำอะไรไม่ได้อะ แนะนำเหรอก็จะมีพวกแกงปลาดุกแกงปลาดุกใบยี่หร่าแล้วก็จะมีพวกไก่ผัดขิงเขียวหวานไก่ก็จะจะเป็นเมนูหลักๆก็จะเป็นผัดเผ็ดปลาดุกกับแกงปลาดุกนะแล้วก็จะมีไก่กระเทียมไก่ผัดขิงเขียวหวานไก่อันนี้จะมีเป็นเมนูที่หลักๆเลยแล้วก็ถ้าเป็นพวกต้มจืดก็จะมีต้มมะระกับไข่พะโล้รสชาติก็โอเคเพราะว่าแฟนเป็นคนใต้ก็จะทำอาหารรสเข้มข้นอยู่แล้ว
ข้าวที่ร้านเนี่ยราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่ครับ
ยี่สิบบาทยี่สิบ สามสิบ สี่สิบก็แล้วแต่ลูกค้าเลยเพราะเมนูละยี่สิบลูกค้าจะเอากี่เมนูก็ได้มีนะเขาบอกว่าอร่อยกินได้อร่อยด้วยเยอะด้วยถูกด้วยขายยี่สิบบาทใช่ไหมแต่ว่ามันก็ยังมีในมุมของสองอย่างสามอย่างอย่างเงี้ยแล้วก็เอาไอ้สองอย่างสามอย่างนั้นอะมาโปะยี่สิบบาท คือการพูดการจาเราเป็นกันเองหมดลูกค้าทุกคนเขาจะพูดจาเล่นกันเหมือนกับคนในครอบครัวพี่อยากกินพี่เอาเลยแค่นั้นเองพี่ไม่พอพี่ตักราดเองเลยก็ได้ให้ข้าวเยอะนะแล้วก็มีพวกต้มจืดนี่ให้ฟรีพวกน้ำซุปพวกต้มจืดพวกเพราะว่าน้ำซุปมันก็คือมันไม่ใช่น้ำซุปอ่ะมันคือโครงไก่ต้มฟักมันคือต้มจืดหม้อยักษ์แค่นั้นเอง พี่ฝากร้านกะเพราข้าวบึ้มด้วยนะครับร้านกะเพราข้าวบึ้มตั้งอยู่ที่สามแยกพญามนเขตบางบอนครับที่ร้านเปิดตีห้าครึ่งปิดสามโมงครึ่งครับหยุดทุกวันอาทิตย์ติดต่อได้ทางเบอร์โทรศัพท์ครับศูนย์ เก้า ห้า สี่ แปด เก้า สอง สาม ศูนย์ สี่ครับพี่แจ็คกะเพราข้าวบึ้มครับผม